บัดนี้เป็นครั้งที่หกสิบแปดตรงวันที่สิบหกมกราคมพศสองพห้าหกเก้าข้าพเจ้าในกิจเดชพระสินขอเข้าไปวิชาสายาพุทธมนตถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาชลิยานบูชาแด่องค์พระกรมติแต่และเจ้าองค์ปุตสเรร็จุ่นหลวงปู่ปเดชหลวงปู่สลาตลอดทั้งคูบาจาระผู้เป็นเจ้าของวิชาชินดามีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอธิบมรนาในการสวดสาทธยาขข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคูบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้ถึงข้าพเจ้าเป็นสมาธิในคนเเกก่ยยวววบาาาารสสสดดดอททมมมนนตต์ไปุุ ตัมมันตาจักรวาลสุตรลาจตุเทวตาสัตมมุนีราชันสาสุนันตสังฆโมกขางสังีกเมจรูเปิริสิขาละตัดเตจันตาลิเควิมานีิเปรตเถจเขมตะลูกนาคาหานิเคหาวทุกขิเคตปุมาจัตุเทวชลสารวิสเมยะขาคันทพากาิตตาสันติกายมุนีวรวัจนะสัธวโวเมสุนันตธรรมสวรรคโลยมันตาธรรมสวรรคโลยายมัมันตาธรรมสวรรคโลยายมัมนตาบทสวดนมกาลสิทธิกระมานนามตตสสะพ่อโตลตูสมมาพุทธนามตัสสะพ่อโตลตูสมมาพุทธนามุสสะ นาถิเมสางยังพุทโธเมสาางวังเอเตนะสัจจวัชนะสติเมหโตสัพพานาถิเมสานางยังมโมเมสาางวังเอเตนะสัจจวัชนะสติเมโตสัพพานาถิเมสางยังสังโฆเมสาวนางวังเอเตนะสัจจวัชนะสติเมหโตสัพพาบาสาวนาโานางวังอนโกนนาิโถตสัานาถเสาวาสังโมสาตนางังเอเตนะสัจจวัชนะมาตสัพพาปาถาวางมาานโถ ิตายะสัพพะปิณินางพลเรตวาปารมีสัพพะปโตสัพโพธิมุตตมาเอเตนะสัจจะวชิยนะมาหุตุสัพพูปะทวามหาคารุติโกนะโตสุขายะสัพพะปิณินางพลเรตวาปารมีสัพพะปโตสัพโพธิมุตตมาเอเตนะสัจจะวชิยนะมาหุตุสัพพูปะทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังอีกังสัมยังภาควาสเกสุวิหารติกะปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตตาพิขุสเกนะสัตติปจามเตหิภิกขุสติหิสเพเหวารานเตหิทัสสหิจะโลกะทาตุหิเเทววะะะตตตตาายยปุนนนนสัััิิภง ทศนายาพิฆูตสังขัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิขันังเทวนังอิตาทาโหติอยังโขภาควาสเกตสุวิหารติกปิเลวัตสุสมิภามาเนมหัตตาพิฆูตสเกนสัตติวัจจามเตหิพิฆุสเตหิสัพเพเอวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาทาตุยิเทวตายยปุญณะสันนิเวสิตาคนที่พระวันตังทศนายาพิฆูตสังขัญจะยันนุนะมายปิเยนะภาควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตรวะภาวะโตสันติเกปเจคาสาะเทยามาติอัตโขตาเทวตาเตยะะะถาาปปนมวุริัสส สามัชชิตังว่าพหังภาษาหรืยกภาษาทิ่ตังว่าพหังสมิเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเตวสุเอเตเวสุอัตตะหิตาภะวัโตภุรโตปตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภะวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะวัตโตสติเกอิมังคัถางอาภัสสีมหาสมโยภวานสมิงเทวกายาสมาคตาคาสัมหาอิมังธัมมาสมยังภะคิตาเยวะปาราชิตตัสสังกติอัตโขปาราเทวตาภะวัตโตสติเกอิมังคัถางอาภัสสีตัทธัลภิกโกสมาทังสุจิตังอััตโนอุุชมกง สุสารฤทิวะเนี่นิีคะเหตุวายทันยานิรัขันติบันติตาติอัตโขว์อัตโขว์ปราทิวิตาภะวะโตสันติเกอมังคถังอภาสีเชตวะคีรังเฉตวะปริขางินทัคีรังว่จะมะเมชาเตยจารติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุดธันตาสุตูนาคเตยอัตโขว์ปราทิวิตาภะวะโตสันติเกอมังคถังอภาสีเยเกจิพุทธังสานังตาเสนาเตคามิสันติปายภูมิหายย่มรุสังเตหังเทวกายังปริปโปลนติตติอัะโคภวะ พระควาภิกขมันเตสีเยปุยนาพิกเวทัศสุโลกาชาตูโสเทวตาสนิเพตตาขนติตถาคตังนั่งภายัคภูริสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาพุทธาเตสัมปีพุทวันตานังเอตตาบาลามายวเทวตาสนิเพตตาอเหสุงเตยัสตาปีไม่หังเอตตาละหิเยปิเตพิกเวพระวิสตินาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาพุทธาเตสัมปีพุทวันตานังเอตตาบาลามายวเทวตาสนิปัสสิตาพระวิสันต์เสยัสตาปีไม่หังเอตตาละเอียดเยจีเตยิสังมิพิก เทวกายยนังนามนิสังสุนาถาสาุตุกังมะนะสิกะโลเถาะภาริษามีศีเอวัมพันเตศีโคเตยพิภูปวะโตปัจจตโตสุภาวะเอตัดท้าวจะสิโลกับมนุษย์กัสสามีอัจยัตถาภูมมาจัสสิตาเยติตาคิริกขพลังพัยิตตาสมาสมหิตายปุถุสีหาวัสรีนาโลมะหังสาวพิสัมพุนโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสสน,นามะน,นาวิลาภิญโยปจจะเตยัตวาวันิกรเปิตวัเวเตโตอามันตยิสัตถาสวัเกศเนรเตเทวกายยาพิกัรตาเตวิชนนธาพิโกเตจัตตปะมะกะลุสุตวะ ยานังอมนุสานะทัศนังอเปเกศตัตมาทะุสหัสสังอัธัสัตตลิงสัตังเอเกะสหัสสานังอมนุสานะมัตสังอเปเกศนันต์มัตสกุงเิสาสภาพุ้ดาผู้ท่นจสัสภามิญญาวัคคิตาวานัจจุมาตโตมัตยิสัทธาสาวเกสศนเนตะเตถวกายาพิกันตาเตวิชนัถาวะพิโธเทวหังกิตยิสัมิที่ลาหิลุป,ปุพะโสสัตตสหัสสาวะยักษะภูมิมากะปิลักวัฏทะวา อิติมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสติโนมุธมนาภิกขบุรุษวังสามิติวังฉะสาหัสสาหิมวตายะขาและนัตตะวนิโนที่มันโตชุติมันโตวานาโตยัสสติโนมุธมนาภิกขุรพษวงสามิตริวังสัตตาคิรติสาหัสสาอิติมันโตชุติมันโตวานาโยัสสิโนมุธมนาภิกขบุรพษวังสามิติวนังวิสตาคิรติปจัสตายขาแขานัตตะวันนิโน อิท <an> ี่มันโตสติมันโตวันนั้นโตยัสสติโนโมทัมนาพิกมุงพินังสามิติกนังกุมพิโลราชาฮิโกเวปุระสานิเวสานังพิญโยนางสัตตะสหัตตังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาฮิโกเวโสปะคัสสมิติกนังปุริมันจที่สังราชาัตตะรัโตปาสาสติขัตถานัอธิปติมหารชายยัสติโสปุตตปิตาสาโว อินทานามามหาพลัยทิ่มันโตชุิมันโตวันนั้นโตยัสษ์สันติโมทัมนาพิกามบุงพิวนังสัมปติวันังพระคินันจ่าที่สังราชาวิรุณโหะสัปปสาสติกุมพันธนางทีปติมหาราชายัสสัติโสพุทธปิสัพพะโวอินท่านามามหาพาลอิที่มัโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสษ์สันติโมทัมนาพิกามบุงพิวนังสัมปติวันังประชิมันจ่าที่สังราชาวิรุฬ ปะโคปะาสตินาคาน낭ทิปติมหาลชยาสิโซปุตปีสาพาวนทานามามหาภะไเทมโตชุติมโตวันนั้นโตยัสสิโนมทัมนาพิกบุงพิุณังสัมิติวนังอุตตะเลจจทิสังลาชากุวิโรตปะาสติยาคา낭ทิปติมหาลชายัสยิโปุตปีาสาพวนทานามามหาภะไรอิมโตชุติมโตวันนั้นโตยัสสิโนมทัมนาพิกบุญพิคุณังสัมิติวะนังปุริมาทิสังทัตตะลัตโถทักกิเนนะวิโรทะโราชาสมนะติโรนา อาทังสุวรรณเอกปิรวัฒเวเตสังมายวิโนทุสศาอาภูวจจานิกาสทามายาโกเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสาขาจันทโนกามาเสตโสจะกินรูปมันุนิมันฑูจับนาโทโอปัมโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตาเสโนจะคันฑโพนโลอาชาชะโนสะโพอาคูปจาสิโคเจวัติพหลสุริยะวัจจสาเอเตจันเยจาราชาโนคันฑภาษาราชุภโบทามนาภิกขมุกพิมลนางสมิติวานางอาสาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาขาตัชกา กัมภลัสะตาลาอาคูปยคาสหายาติพิยมุนาทตาลธา,าจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานโพโสบขันสัมมิติวนังเยนาคาลาเชสหาสาคาลติทพิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักคูปหายัสเตวนะมัชชาปตาจิตตาลาสุปนาอิสิเตสานามังอภัยยันตานาครา,าชาณมาสิสุปนาโตเขมมามาาสีพุทธโธสนะห,หิววใจหิวฝ่าวะหัันตานานคาสุปนนาสารามัศก,กังสูพุทธังคิตาวชิราขัตเถนะ ตมุทังอสุลาสิตาภาตาโลวาสวัตวาสวัตเตเตอิทิมนโตยัสสินโนมุตกาลกัญชามหาสมาสุลาธานวิกาสาปเวปฏิติสุจิตติจัพหาราโทนโมุจีสหขาสัจพันจบุตรุตังปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนาตวะผลิงไสนางลาหุปัตถมุปาขมงสาวาโยธานิพันเตเตพิคุณังสามิสิงวานังอภโปเจเทวปเทวีจัเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวะสมมจยัสสัสสะเมตตาการุณากาลิกากาลิกาอาคูเทวายัสสิโน ทัดเสตตทัดทากายาสเพนะนต์ตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสสิโนโมทมนาพิกบุงพินางสามเณรวนังเวนทูจัตเทวาสารีจัตอสมาจัตสุวิยามาจัตทาสุวิทิสาเทวาจัตทามาคูปุรักขิตาสุริยะสุวิทิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานัคสันนิปุรักขิตวะอคูมันทวาราหกาวสุนังวาสโวเซโทสักโกปะคัฟลินทัดโททัดเตตทัดากายาสเพนันต์ตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสินโนมทมนาพิฆ จะอมมาปุพระนิพพาสิโนอริณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิลาคากูคากูสวัตเนสิโนทัศเสตธาตากายาสเพนะนะแต่ว่านิโนที่มาโตชุติมาโตวันละโตยะสัจจิโนมุทธมนารพิฆบุพเทืองสัมมิตดีกว่านังสัมมานามหาสัมมนามนุษย์สาวมนุษย์สุตมาคีสาปทุติกาอากูอาูมโนปทุติกาถาอัวูระโยเทวเยจาโุหิตตวสิโนปาลคามหาปาลคาอากูเทวายะสัจจิโนทัศเสตธาตากายา สัพเพนานะตวันิโนทิ่ันโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสสัติโนโมทัมนาพิกมุงพิมลังสามติงวัดนางสุกากรุมหาลุนาภูเวคณาสสหโอุตาอทาตคายะหะวะโมขะาคูเทววิจคนาสทามัตตาหะละขชาวิสกากาจายัสสัตติโนทนายังอาคาบุนโนโยติสาวพิวัสติทัาเศตท่าถากายสัพเพนานะตวันิโตทิ่ันโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสสัติโนโมทัมนาพิกมุงพิมลังสามติวัดนางเขมยาวตุสลายามากัตกายะยัสสัตตโนสัพพิสกาลามัตเศธาชติน ลักติโนโอาคูอาถาคูปาระเนมิตาทัสเตทัตสภากายะสัพเพน,นะตตะว,วัน,นิโนทิ่บรรตชุติบรโตววันนั้นตยัสสินโนโมธรรมนาภิกขะมุงภิกขังสัมมิติวังสันเตเต,ตวานิกายาสัพเพน,นะตตะว,วัน,นิโนนามันวะเยนะอาคัจจุเงยจันเยสัจเทศสหาวุธทาติทาภาุจัก พวุฒหชาติมัคคิลังโอคัติน,นะมะนาสวังทักเขโมฆะตะลังนาคางังจารถังวะอิสิตาติตังสุพมมาปะละมตัตโตจ่าพุทธะที่มัโตสหัสสนังกุมาโลติสโสจ่าโสบคาสัมมิติวนังสหัสสุพมพมาโลกานังมหามหาพมามาปิติทติโอปป,ปันโนชุติมตัตโตพิสมากายโยยัสสัสโสทัศเสรษอิสลาอาคุปเจกวะสาวัตติโนเตสันจามชาัชโตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเตจัสสเพภิกเตสิเตเทเวสัพพมาเกมารเสนาอภิกามิ ภาสากันนะหัตสามัธยังเอถาคณะคันนะหัตถาพัตถาและคณะพัทธมัทุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิตถาโคจินังอิติตาธามาเสนโงนณะหัเสนังอเปสัยปัินาตาละมาหัจจะสลังกตวนาเพระวังยัตถาปวุสโกเมโคทนะยันโตสาวิชโชโคตทาโสปัจจุทาวัตเตสังคทโทอาศยาวัตเสตจัดสัพพางพญายาวกิจตวนาจักุมารตะโตมันตยิสัทถาสาวิสาวกเกสานีละเตือมาระเสนาอภิกาอภิกันตาเตวิชานาสาวภิกขว จะอาตมว่มักลุงสุตวัพุทธศาสนังวีตะราเคหิปักมุงในสังโละปิชยงตเปริวิชิตสังฆามาพยายติตายาสสิโนมันสันติสาวุเตหิสาวกตาเตชเนสุตาติบทโสดจุลราชยมกรณ์นโมเมพุทธเจ้าสาวรัตนเจียธาบมิกาเตชยาปเสติทิปเสธิวานารายพะรักเมสุลาเสติพุมาจันทาจัตตุโลคาคัมภีรักขกาสมุทธานปูตุงทางหาจัตสาวมมาชยยะปเสธิพระวตุเตชยยะชยยะธาตุนี้ ทารณนีอุทติอุทตตีนาทีนาทีชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิใสในรายสายเสน้าเมลุราชพลนาชีนชัยยะชัยยะขปีละสองพีนาเขีธาดาคีวิสัจพุตตากลีชัยยะชัยยะสุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิกีสุทธาณะมุขชาชัยยะชัยยะวุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะขบันทินาทากุละขันทกชัยยะชัยยะฆาคนละตุลงสุกขละโพชงสีหหายะขาตทิปาชัยยะชัยยะวุณะมุขยาตาชิตตาชิตตาเสนาลีบุญัตสุทธินาลาดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะ ธนีตะเลตัทสาชัยยาชัยยาชัยยานีสัตติสัทธาชัยยาชัยามงคลาลัญญาพ่อเขชัยยาชสว่าอุลณัญยาเขยชัยยาชัยยาลักษณ์เสสุลักพุทธเตชาชัยยาชัยยาพรมเมธกนาชัยยาชเยลาราชาชิราชช ENT ัยชัยยาชัยยาปฐวีสัพังชัยยาชัยยาอหันตาปเจกับพุทธสาวางชัยยาชัยยามเหสุโลหะโลลินเทวาชัยยาชัยยาพุมาสุลโคชัยยาชัยยา นาโควิลุนาโควิลุปะโคจันิมาลาว,วิอินโทจะเวนา่าเตยโยจากกูเวโลวานุนโนปิจากคิวายโยจากปัญโนคุบาโลทัตตาลทัทธโกอัฐาลัษมหาเทววสิทธิตาปัสาอาทยโยอิสิโนโสาวกาสัพพาชัยยะลามโมพวันตุเตชาาัยยะธโมจัสังโคจัสัสสปโลจัชัยยะการิเตนะชัยยะเตชนาชัยยะโสติปวันตุเตอเตนะพุตเตชยนาหนตุเตชัยยะมังคลัง ชายโยปีพ <an> ุทธศาสนิมโตอายมรสสจัปปิมโตปราชโยโสยทิมเทมิตาชยยตถาพรหมะณมเหสีโนชายโยปีพุทธศาสนิมโตอายมรสสจัปปิมโตปราชโยโสยติมเทปโมทิตาชยยตถามเหสีโนชายโยปีพุทธศาสนิมโตอายมรสสจัปปิมโตปราชโยโสยทิมเทมิตาชยยตถาเสวะณมเหสีโนชายโยปีพุทธศาสนิมโตอายมรสสจัปปิมาโตปราชโยโสยมทิมเท พระบิตาชัยยตธาสุปนัคขณาเมหีดีโนชโยปิพุทธศาสสิริมตอยามรัสสัจัปปปิมตโตปราชโยโอโคสยามุทิมเทปโมติตาชัยยตธาขณคขนาเมหีดีโนชโยปิพุทธศาสสิริมตอยามรัสสัจัปปปิมตโตปราชโยอุโคสยามปุทิมันเทปโมติตาชัยยตธาสัพพมัคคณาเมหีดิโนชโตโพริยามุเรลสกายานังนันงทีวัฒโนเอวันตวัมวิชโยวิชัยยังสุชยมังคลีอภราชิตตัส พลังเกเตะทวปลยพิเเกัพพุทธนาคัระโมมโหสสุนัขตังสุมางคลังสุปปะตังสุทิตังสุขโนสมุโตจาสุยสังพมัทลิสุทักนังทักขนังกายกมังวจมังทักขนังทักขนังมโนกัมังปทิเตทักขนาทักขนานิกรตะวันัปัตเปทักขีเตยถาลัทธาสุทิตาลุนหาพุทธสาเนโลขาสุตาโคตัสสหสเปชิยาสิพิสุนตุพนโตยเทวาสมิงธานีธิขตาิขายุกาสตาโคตุ ยากจิปัตนาเตสังสเพปุเรตุมโนราธายุตากาเลปวัตสันตุวัสสวัสสาวลหะคาโลุคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุจาศพทากายาสุขังจิตตสุขังอรันตุยถะถอรหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังพระควาสวัรธียัง,ว,ว,ยงวิหะละติเชตวเนอนาคปินทิกัตตะอรเมตะตะลโข พระขวารพิคุันเตสีพิขวติพระทันเตติเตพิขุพวัตโตประจักรสดุลพวัยสาธโวเจอุปทาวาพิขเวตสาคตานังลูกปฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทศตาสรรมนิยมตาสัพเพสังกาลานิจจตังตถาคโตอภิสัพพุจเตอภิสัมเณเตอภิสัพพุจิตวาอภิสัมเตวาจิติตเทติติปัญญาเปติปัญธาปติวิวาลิติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังกาลันอจิติ อุปถัมวาพิกเวตสาฆตะนังนุปถัมวาตาสาฆตะนังเทตาวาสาธาตุธรรมเทตตาธรรมนิยามตาสัพเพสกลาทุกขาติตังตถาคตโอภิสัพุชเตยภิสมิติตภิสัพพิชิตวาภิสมิตวาอจิคติเทเติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาลติวิภัชติอุตตินิกโลติสัพเพสังลาทุกขาติอุปถัมวาพิกเวตสาฆตะนังนุปถัมวาตาสาฆตะนังเทตาวาสาธาตุธรรมเทตตาธรรมนิยามตาสัพเพสัมานาตาติตังตถาคตโอภิสัพุชเต อภิสามีติอภิสัมพุชิตวะาริสติเตติปัญญาเปติปัญทาเปติวิวาลติวิภัชติอุตตนิกโรติสพเพธธรรมานตติอิทะมะอวดจพระกวาอัตวนาเตติพิขุพรัพโตประสิตังอภินันสุติบทสวดพัฒเถกัลตตะคถาอติตังนานะวาขเมยยะนัปฏิกังเขนะขตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงยัตถาติตังบะหินันตังอภิปัญจานะขตัง สิ <ersch> <S <S ่งไปดีก็รับไปแล้วสิ <jungle> exactly. ่งไปน่าคดจะไม่มาปัจจุปนัดจะโยทำมังตะถาตะวิปัสสตะสัง no หิลังสกุปังตังวิธามนุพลโลเยผู้ใดอยาทำอะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างเจ็บแสบไม่งอเงยของแของกบนั้นข้อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะกิจจะมาทำปังโคชนยามาถึงเวความเพียรเพียกเช่นตอนนี้ขครจุรู้ความตายไหมพ่งนี้นะหิโนสังขลันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาพอการเปลี่ยนจอมัจจุลาสมิเตนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโออาโหรัตตะมตัดติตตตตัััังงเเวปกลโ สันตุจิตคเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมเก่าเรียบผู้มีความเพียรอยู่ฉะนั้นไม่เกิดข้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงละตีเดียวก็น่าชมบนสวนธรรมะสังเวกขาปัจจะเวคณะสัพเพสังกะราทิจจารสังขารกึ่ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่แล้วหายไปสัพเพสังกะระทุกขาสังขารกึ่ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแกจะตายไป สัพเพ昙มาอัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอธิวังชีวิตต่างชีวิตของไม่ยังยืนทวงมรณะของตาเป็นของยังยืนนวัตสามะยามลิตะพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายที่สุดรอบชีวิตต่างเมนี้จะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนี้จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตากัวที่หลังเวรยังกายโยจีรัง กาลินพลังอีกว่าประดุดังว่าทอนม้และทอนปืนในรังถังหาปรโยชนไม่ด้อันนี้จ้วัฒสังกรลาสังขาทังาไม่เที่ยงเนาะระทวายะวะอุปทะอุปาทะวะยะธรมไม่โนมีความขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวันทีุ้ชัสีขันเกิดขึ้นแล้วยอมดับไปเตสังวูปัสโมสุโคความความก็ไปสงบร้งับสังกาทั้งหลายเปสูยิ่งสัพเพสัตตามนติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสูจําิสเลทีตายแล้วและกำลังกำลังจะตายตนักลเเยาร เมสนไมตตายอย่างจิย่างจิกุลังกามังสัตติหปติหิกะตังปุญงโนนุโมทันตุุนตุพนโตเยเทวาสมิงธาเนิขตาีคายุกาัทานตุสุขิตาขตุทุขามุจจตุบาลสัพิตาสุกิตาขตุทุขามุจจตุสัพเพยาดิกาสุตาขตุทุขามุจจตุสัพเพยาดิกาสุขิตาขตุทุขามุจจตุสัพเพยาปิตาสัพเพยาขาสัพเพเพตาสุขิตาขนตุทุขามุจจตุสัพเพาาิุ บทสวดปุจาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิตโตคันติเมตติภะวานนโมพุทธิตโตคันติมายติภะวานนโมพุทธิตโตคันติมายติภะวานปฏิฐานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลพุทธิคะเลตหิงทหิงสาธรรมะฐานีนคกวันตุปุชิตาโสติงคโลเตถาวิหารมันทะเลเทละจามัชฌานวกาจพิคาวสารามิกาฐานะปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิเข้ามาจไอสราสัปปานะภูตาสุตาภวันตุเตชลาพุชายเยปิจั อันทบสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยาณิกังธรรมะวลังปฏิจจเตตเปปิสุกัสสากลุตุสังขยางสาตุจิลังสตังธรรมโอสมัทธาลาจักปุลาสังโฆคนตุสมโควะอัถยาจาริตายาจารมเหรักขตุสัทธรมโอสเปปีสมัจริโนวุติสัพปุปุเนยามะทธเมอฬิวะปเวทิเตประสานนาคนตุสเปปิปนิโนพุทธาสารเสนสัมมาทารังเปเวชันโตกาเลเทวโวภวสตุวุติภาวยะสตานังสัมัต สามิษทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอันตรายชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมินะราชาโนประชังละขันตูสัพพะธาเทวตาอุโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุกขปิตาจะนิทุกข์พยาปิตาจะนิพยาส่งขับปิตาจะนทิสงกาขนตูสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจารย์อภิสัพพะตังปุญญาสัพพะังสัพเพเทวันุโมนตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังธาตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพะธาภาวนาพิลาตาโหตุขัดจตุเทวตาคาตาสุมังคลดะท้า คนตัวสปังสุมกรลังลัขันตัวสาเทวตาสัพพะพุทธานุภาวนาศติตวเรตลังหนตัวสปังสุกลังลัขันตัวสาเทวตาสัพพะธรรมานุภาวนศติันตัเรืตลังคนตัวสปังสุมากรลังลัขันตัวสาเทวตาสัพพะสังคานุภาวนติันตเร่ตลังสพเพพุทธาพระลักบัจเจกนันจายังพลังอาหารตานันจเตชเนะละขมพมิสโสสพเพพุทธาพะลัตษบัจเจกนันจายังพลังอาหารตานันจเตชนะละขมพนมิเสวโสสพเพพุทธาพระลักันั นักข่ามพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาวลลปตตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหารตานันจัดเตชเนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาวลลปตตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหัรตานันจัดเตชเนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาวลลปตตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหารตานันจัดเตชเนะลักขังพันธมิตรสับปโสสัพเพพุทธาวลลปตตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหารตานันจัดเตชเชนะลักขังพันธมิตรสับปโส สัพเพพุทาระปตตาปเจกนันจายังพลังอาหารตานันจเตเชนาักขังพนมิตรผสสัพเพพุทาระปตตาปเจกนันจายังพลังอาหารตานันจเตเชนาักขังพนมิตรสด้วยอำนาจแห่งมุคสนที่ข้าเจ้าได้สวัสยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าที่ถวายเป็นพระราชนรแด่สมเด็จพระนาเจ้าสิิตพระบรมราชินาพระบรมราชชนีพันปีหลวงพุทธเดชสูสวรรค์ลขอได้สงแห่งมงคสนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แข็งแปลอดภัยจากทั้งสงโลกภายใต้เราด้องมัว่า้มีรายได้สเจรรัว ขวัยข้าเจ้ามีสมาธิสีิตั้งมา่ามามนและประสาความสรัทแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาภรณ์พระเจ้าลงลงอยู่ในความดีงามตลอดกลนาลนั้นอีกทั้งขา้าวเทวดาทั้งหลายพูดได้อธิโมทนาสาธุในการในบุญส่วนการในบุญกุศนี้ปวดประสิทธิ์ประสาทพรน้องสูงอนุภาพแห่งมงคลประตูวัตถุม,มงคลพระพิตายยอดสรีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งโพธิสามสิ่ 3, 4, งเอาเรือนได้จัดสร้างขึ้นให้เปรียมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรได้เป็นสิริมงคลแก่ผผููู้้คครรรรออบบงและะชาาาทุกาุทกกปเธสธ